สบายดีพี่น้องจ้า พี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะพี่น้องเนาะ จอนนี่สิพาพี่น้องไปยามลี่เด้อพี่น้องเด้อ ยามลี่ปลาพี่น้อง อีพ่อไปก่อนแล้ว จอนนี่มานำหลัง ตื่นบ่ทันพี่น้อง อีพ่อตื่นแต่ดึกๆ พุ้นนะ สินำอีพ่อไปเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่ท่งไฮ่ท่งนา เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเด้อพี่น้อง น้ำก็หลายหน่อยนึง ก็เลยมายามลี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ มะขามป้อมพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามลี่กับอีพ่อ
จ้าพี่น้อง เป็นลี่ที่หนึ่งพี่น้อง อีกลี่หนึ่งอยู่พู้น จะใส่อาวกับอีพ่อไปยามละ อีพ่อกำลังเลาะยามเบ็ดอยู่พู้นพี่น้อง ไกลๆ พู้นเห็นบ่ เดี๋ยวนำไปเบิ่งได้ปลาอยู่บ่พี่น้อง
จ้า เบ็ดถืกปลาดุกแต่เมื่อคืนนี้ พ่อมาใส่แต่เมื่อคืนนี้ เลาะยามเมือรอบนึงแล้ว นี่ดิพี่น้องเห็นบ่ เบ็ดปลาดุก แต่พี่น้อง เข้านาจอนนี่เข้าบ้านพี่น้อง มีแต่หญ้า เป็นตาได้กินข้าวอยู่บ่พี่น้องวะ เป็นตาได้กินข้าวอยู่บ่พี่น้อง ปีนี้ ไฮ่แต่ข้าวไฮ่งามอยู่จ้ะพี่น้อง นู่นอีพ่อก็เอาไปยามมาแล้วบ่ ลี่ตัวพุ้น นี่พี่น้อง ปลา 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 อันนี้คือปลาเข็งพี่น้อง ตัวบักใหญ่ โอ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้อง กำลังย่างไปหาอีพ่อกับอาวก็เห็นปลาสองโต ปลาเสื่อมตัวบักน้อย เจ้ายามลี่หั่นนะพ่อ ได้อยู่บะ เดี๋ยวนะ
อันนี้
อันนี้เป็นปลาลี่ โอ้ กุ้งบักหลายหนึ่ง
กุ้งหลาย เยอะก้อย
กุ้งพี่น้อง ปลาค่อน้อย ปลาเสื่อม ปลาขาวเอาตัวนี้นะ ปลาดุกน้อง ปลาดุกธรรมชาติ ปลาฮึกเบ็ดตัวเยอะนะ บรรยากาศเศร้าๆ อยู่จ้ะพี่น้อง กลืน กลืน กลืนเลิกโพดวะ นี่ อันนี้ได้ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อมน้อย อีพ่อเลาะยามหมดแล้วพี่น้อง ได้ปลาค่อปลาดุกหลายอยู่ นี่ อันนี้สิไปยามลี่อันต้นอยู่ห้วยทันได้ยามบ่ บัดนี้สิไปยามลี่อยู่โตอยู่ห้วยจ้าพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ มาเลาะท่งยามเบ็ดยามลี่นำกันจ้ะ โตนั้นปลดบ่ได้จ้ะพี่น้อง กลืนลงท้อง กลืนเลิกโพด อีพ่อมากับอาวแต่เช้าพุ้น ปีนี้อาวมาเฮ็ดลี่ซอยพี่น้อง เลยมายามนำกัน ปึ๊บ ลี่อยู่แคมหนองหั่นยามแล้วแล้วจ้าพี่น้อง ก็เลยไปยามลี่อยู่แคมห้วยบัดนี้ เบิ่งอยู่แคมห้วยละกลางห้วยนี่แหละพี่น้อง ลี่อยู่พุ้นพี่น้องเห็นบ่ สีเขียวๆ ได้อยู่ เบิ่งลี่นี่สิได้อยู่บ่ อันนี้น้ำมันบ่แฮงพี่น้อง น้ำไหลค่อยๆ มันกลับคืน อันนี้มันกลับคืนได้ ได้น้อยเดียวนะพอดีนี้
มันเบิ่งอยู่ มันก็คุ้ม
เทซะนี่แหละ มีอยู่บ่อาว
ห้วยพุ้นได้หลายก่อน ยามแล้ว วานก็ได้ห้วยนั้น วาน ห้วยนั้นบ่ได้
อยู่มันน่าลี่อะ น้ำมันไหลแฮงก่อน
มันเว้าแล้ว ได้ออกมาเมื่อวานนี้
บ่ปุ๋ยบ่ นาเพิ่นก็ขี้ร้ายเนาะ ปีนี้เนาะ เบิ่งข้าวพี่น้อง มีแต่หญ้า ได้หินๆ อยู่
เกี่ยวพันเข้า
เออ บ่อนดำงามปีนี้นาเพิ่นกะ บ่อนอัน หว่านขี้ร้าย แต่หญ้า
โบดมันคือลงลึกเนาะ เข้าเลย
ข้างหน้าเห็นก็ดี
ดอกนั่นเลยใช่ไหม ดอกหญ้าอันนั้นเลยใช่ไหม หญ้าอีหินเลย โจกมาเบิ่ง
ปลาเสื่อม
ได้อยู่เด้ ได้อยู่
เสื่อมกับปลาดุกน้อย
หลวงพ่อ โอ้ ปลาค่อ ตอนนี้กำลังเมือแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ จะพาพี่น้องมาเบิ่งเทปลาอยู่เฮือนพี่น้อง น่าจะได้หลายอยู่จ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเนาะ ยามเช้าๆ บ่มีแดดบ่มีหยัง ข้าวนาไผก็บ่งามเป็นนี่พี่น้องเอ้ย บ้านเจ้านี่สิบ่ ข้าวนาบ้านเจ้านี่สิบ่ เพิ่นสิหว่านธรรมชาติพี่น้อง เพิ่นสิบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า สิบ่ใส่ปุ๋ยเลยเด้ ได้เห็นบ่ ยาฆ่ายงฆ่าหญ้าเพิ่นก็บ่ใส่ หญ้าอันนี้มันแก่แล้วมันก็ตายพี่น้อง เห็นบ่ มันยังเหลือง มันแก่แล้วเด้ เพิ่นสิบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า คันเพิ่นใส่ เพิ่นสิใส่ตอนต้นแบบแต่โดน อันนี้เพิ่นบ่ใส่เลยพี่น้อง เพิ่นปะเลย ปะจนสิฮอดยามเกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ข้าวยังเตี้ยแดดอยู่จ้ะพี่น้อง ข้าวมันบ่งาม นี่พี่น้อง อันนี้อีพ่อไปยามเมื่อคืนนี้มาแล้ว อันนี้นะ ไปวางเช้าก็เลยบ่ได้อยู่ แต่ก็บ่ได้หลายปานใดนี่ อันนี้ไปยามมาเมื่อคืนนี้พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลาลี ว้า ปลาเสื่อมพี่น้อง ก็จะซื้อก่อนนี่แม่ ปลาเสื่อมนี่ ปลาค่อปลาดุกเขาก็ซื้อ ป๊าดพี่น้อง ปลาเสื่อม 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 ได้หลาย เอาไปขายปากซันได้ก็นี่ มีหอยกับกะปูมันใหญ่ๆ พี่น้อง นี่จ้า ปลาค่อปลาดุก อันนี้ก็แต่เมื่อคืน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งของมื้อนี้พี่น้อง มืดก็มันแจ้งเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งของเมื่อคืน เต็นท์ออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะ ตอนเช้าๆ นี่ นี่ อันนี้ของมื้อนี้
ไม่อยากอันนี้
หมากหญ้า หมากหญ้าบ่
ดอกไม้
ป๊าด กุ้งตัวใหญ่ๆ
หินห่าน ปลาค่อฟอง
ปลาค่อถึกเบ็ดก่อนนะ โอ้ สอนหมากหอยแล้วหมากใหญ่ๆ
เบ็ด บ่ตายตัวนี้ ตายที่เบ็ดไปก่อนเนี่ย
ตาย กลืนเนาะ
บ่ตาย บ่ตาย
ปลาเข็งพี่น้อง ตัวใหญ่ มันถืกแต่เมื่อคืนนี่มันตาย
ปลาดีปลาตอน
ปลาดี
ปลาดีแล้วก็ปลาดีน้อยสองตัว
ยามนี้
เอาเลยไหม นี่พี่น้องจ๋า ปลาดุกป๊าด อุ้ย ปิง
ปิงก็
มีฮอดปิงจ้า นี่จ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้แม่ค้าเพิ่นก็มาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปขาย อยู่นี่ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้พี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า สุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่าสุขสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ